สอบครับ ก็จะปลูกให้หลายๆก่อนอื่นก่อนที่เราสิปลูกเราก็ต้อง ทดสอบเบิ่งก่อนนะครับว่าผลผลิตมันจะออกมาแบบใดคือสิ่งใดที่เราบ่เคยเฮ็ดมาก่อนทางที่ดีเราก็ต้องเพาะแล้วก็ทดสอบเบิ่งก่อนครับนี่ก็ บักเขือเทศเชอรี่ครับ อันนี้ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วครับเนี่ย เพาะไว้กำลังงามเลยครับเนี่ย 2-3 อาทิตย์แล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการเพาะมะเขือเทศให้งอกเร็วนะครับนะครับมะเขือเทศที่เอามาจากลูกนะครับ เป็นมะเขือเทศเชอรี่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย แกะเมล็ดและรูดเมล็ดออกนี้นะครับ เราจะมา แนะแนววิธีเพาะมะเขือเทศเชอรี่นะครับ ให้งอกเร็วนะครับ งอกเร็วมากเลยครับเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาว่าต้องเอาเมล็ดไปตากไปเลยนะครับ เราใช้วิธีนี้ครับ งอกเร็วทันใจครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับ อันดับแรกก็คืออุปกรณ์นะครับ กระปุกครับกระปุกน้ำปูที่ซื้อมากินนะครับเนี่ยมีกระปุกแล้วก็ แล้วมีกระดาษทิชชู่นะครับเนี่ยกระดาษทิชชู่ เนี่ยกระดาษทิชชู่เราเตรียมมานะครับขออนุญาตใช้มือนะครับ เราหยิบเมล็ดมานะครับเนี่ยเมล็ดที่เราบี้ลงไปเมื่อกี้เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมเราหยิบเมล็ดมาอย่างนี้แล้วเราก็ใช้กระดาษทิชชู่นี่แหละซับนะครับ ซับให้เมือกมะเขือเทศออกนะครับ เราซับให้เมือกมะเขือเทศออกครับ มันจะได้มาอย่างนี้ครับเห็นไหม เราได้มาอย่างนี้พอเราได้มาอย่างนี้เสร็จนะครับเนี่ยวางไว้ก่อน เราเอากระดาษทิชชู่มานะครับ กระดาษทิชชู่ เอากระดาษทิชชู่มา เดี๋ยวขออนุญาตนะครับวางตรงนี้มาก่อน กระดาษทิชชู่วางนะครับ เนี่ยเม็ดมันนะครับเห็นไหม เม็ดที่เราซับเรียบร้อยแล้ว เราก็เขี่ยลงครับ เราก็เขี่ยลงนะครับ ความจริงต้องใช้ไม้เขี่ยครับพอดีลืมเอาไม้มาครับ เตรียมมาเท่านี้ เห็นไหมครับนี่เมล็ดนะครับเนี่ยเราเตรียมมา ใส่ทิชชู่ไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยเมล็ด เราทำอย่างนี้เราไม่ต้องไปเสียเวลาว่าไปต้องไปผึ่งลมไปตากอะไรนะครับ แล้วก็การงอกเนี่ยจะเร็วมากครับ เนี่ย อันนี้คือผม สาธิตให้ดูนะครับ คือเนี่ยเม็ดพอเราได้มาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใส่กระดาษทิชชู่นะครับ เราก็พับกระดาษทิชชู่เข้ามาอย่างนี้นะครับเนี่ย พับกระดาษทิชชู่ สมมติว่านี่เม็ดของเราเยอะแล้วนะครับ แต่นี่ผม สาธิตให้ดูทำแค่นี้นะครับ แล้วกระปุกนี่ครับ เปิดกระปุกมาแล้วเราก็ใส่กระปุกใส่ลงไปในกระปุกนี้นะครับ เนี่ย ใส่ลงไปประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ใช้ที่ฉีดน้ำนะครับเนี่ย ฉีดลงไปครับ ฉีดลงไปให้พอดีชุ่มนะครับอย่าให้น้ำมัน เปียกแล้วก็ ขังไว้นะครับเนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับเราจะดูเห็นไหมครับไม่มีน้ำออกมานะครับ เนี่ยจะพอดีอย่างนี้แหละ แล้วก็ปิดฝาอย่างนี้นะครับ เนี่ยปิดให้สนิทแล้วครับ แล้วเราเอาไปเก็บไว้ที่ทึบๆนะครับที่ไม่โดนแสงนะครับ ประมาณ 5-7 วันแล้วเราค่อยมาตรวจดูอีกทีหนึ่งครับ รับรองครับ ถ้า เขาเรียกอะไรนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะประมาณ ไม่เกิน7วันนะครับ 5-7 วันมันก็จะงอกเวลาพอถึง 5-7 วันนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ พอเราตัวนี้ออกแล้วก็แกะเช็คดูนะครับ เนี่ย พอเอาตัวนี้ออกไม่ต้องกลัวไอ้นี่ขาดไม่เป็นไรครับเราก็เช็คดูว่ามันงอกหรือไม่งอกครับเนี่ยอยู่ที่เม็ดมันเนี่ยถ้าสมมติว่าเนี่ยเราเห็นนะครับเนี่ยผมทำให้ดู สมมติว่าถ้าเราเห็นอย่างนี้ว่ามันงอกออกมามันจะมี เป็นสีขาวๆนะครับที่มันมีรากออกมา ถ้ามัน งอกออกมาแบบนี้เม็ดไหนงอกแล้วเราค่อยเอาไปลง กระถางแล้วครับลงกระถางแล้วลงถุงชำครับแต่จะง่ายๆก็คือไม่ต้องไปซีเรียสครับลงกระถางเลยก็ได้ครับ โตเร็วครับแบบเนี้ย นี่ครับทำอย่างนี้แหละ ถ้าสมมติว่ามันยังไม่งอกนะครับเนี่ยพอกระดาษมันขาดก็ไม่เป็นไรครับกระดาษแค่นี้ขาดแล้วก็พับมาอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ใส่ใหม่อย่างนี้แหละครับ แต่ส่วนที่ผมเคยทำมาก็ ไม่เกิน 5-7 วันนะครับมันก็จะงอกครับเนี่ย ครับเนี่ยก็คือเทคนิคดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวตอนที่ผมทำแล้วก็ปลูกให้ดูนะครับครับคอยดูครับผม
บักเขือเทศเชอรี่ครับ อันนี้ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วครับเนี่ย เพาะไว้กำลังงามเลยครับเนี่ย 2-3 อาทิตย์แล้ว นี่ปลูกลงกระถางครับ ใส่ระบบแบบปลูกกระถางครับเนี่ย กำลังงามหลังจากที่เพาะแล้วก็อันนี้เอาลงกระถางเลยครับเนี่ย งามครับ งามอีหลีครับ นี่ก็ซุ่มที่ปลูกลงดินเนาะครับในสวนทดลองปลูกไว้ 2-3 ต้นครับ ตอนนี้ก็ปลูกได้ 2-3 เดือนแล้วครับนี่ก็ได้ผลผลิตแล้วครับอันนี้เป็นปลูกทดสอบเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับนี่ก็ถือว่าโอเคครับ สวยงามครับหมากสวยงามมากเลย ก็ ส่ำนี้ก็พอดีเก็บกินได้เลยนะครับแต่ว่า ก็ยังบ่ทันเก็บนะครับเอาไว้ให้มัน จักหน่อยก็สิเก็บเอามาขยายพันธุ์นะครับอันนี้คือการทดสอบครับก็จะปลูกให้ได้หลายก่อนอื่นก่อนที่เราสิปลูกเราก็ต้อง ทดสอบเบิ่งก่อนนะครับว่าผลผลิตมันจะออกมาแบบใดคือสิ่งใดที่เราบ่เคยเฮ็ดมาก่อนทางที่ดีเราก็ต้องเพาะแล้วก็ทดสอบเบิ่งก่อนครับนี่ก็เห็นบ่ครับก็ถือว่า โอเคครับโอเคคุณภาพดีครับเห็นบ่ครับ